สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการเศรษฐศาสตร์เพื่อประกอบธุรกิจอาหารเช่นเคยนะครับ สำหรับรายการเศรษฐศาสตร์เพื่อประกอบธุรกิจอาหารนะครับ ก็เป็นการนำความรู้นะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ด้วย แล้วก็เรื่องของความรู้ในด้านการประกอบธุรกิจอาหารเนี่ยมา เสริมสร้างให้กับท่านผู้ประกอบการ หรือว่าผู้ที่กำลังจะมีแนวคิดนะครับในการที่จะนำ ธุรกิจอาหารเนี่ยมาเป็นการดำเนินธุรกิจของเรานะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าในประเทศไทยของเรานี้นะครับเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งในเรื่องของทรัพยากร ทั้งในเรื่องของ กระบวนการผลิต แล้วก็กำลังแรงงานของคนเราก็มีพร้อมสรรพเลย แล้วก็ประเทศไทยเองเนี่ยก็ยังคงเป็นประเทศที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีความก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจอาหารด้วย จนเรามีคำพูดติดปากกันว่าครัวไทยสู่ครัวโลกอย่างนี้นะครับ จึงทำให้เห็นว่าประเทศไทยของเรานั้นมีศักยภาพมากพอที่จะเป็นผู้นำในเรื่องของการประกอบธุรกิจอาหารต่างๆนะครับ แต่จากการที่เราจะก้าวไปสู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการแล้วก็มีความรู้ต่างๆนานาเนี่ยมากมายเลยทำให้เราเองเนี่ยจะต้องหันกลับมาศึกษาแล้วก็พัฒนาความรู้ของเราเนี่ยให้ก้าวหน้าขึ้นนะครับ โดยความรู้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่พ้นวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับ โดยที่เราจะนำวิชาเศรษฐศาสตร์เนี่ยมาประยุกต์แล้วก็มาใช้ในกระบวนการทางด้านการบริหารธุรกิจด้วย เพราะว่าพื้นฐานของทั้งสองวิชานี้มาจากกลุ่มเดียวกัน ก็คือในเรื่องของการศึกษาจากการใช้ทรัพยากรในการผลิต แล้วก็การใช้กระบวนการในการผลิตให้เกิดประโยชน์แล้วก็คุ้มค่ามากที่สุด รวมทั้งยังเป็นตัวกำหนดนะครับในเรื่องของกลยุทธ์ทางการตลาดอีกด้วย ซึ่งจากหลายตอนที่ผ่านมาก็จะเห็นแล้วว่าเราเนี่ยสามารถที่จะนำทั้งความรู้ทางด้านบริหารธุรกิจกับเศรษฐศาสตร์เนี่ยมาพัฒนารวมกันเลยได้นะครับ เอาละครับสำหรับในความรู้ในวันนี้ที่เราจะนำเสนอแล้วก็ต่อทุกคนนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคอยู่นะครับ เหตุผลที่เรายังคง นำความรู้ในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภค ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นตอนที่ 3 แล้วนะครับทำให้ เราเห็นชัดเจนว่าเราโฟกัสแล้วก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภค ว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจอาหารนะครับ แน่นอนสินค้าและบริการต่างๆที่ถูกผลิตคิดค้นขึ้นมาในโลกใบนี้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างที่เราเคยนำเรียนไปเสมอๆนะครับว่า ลูกค้าจะซื้อสินค้าเราก็ต่อเมื่อเขามองเห็นว่าสินค้าของเรานั้นสามารถที่จะช่วยให้เขาเกิดความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันของเขาได้นั่นเอง เพราะถ้าสินค้าของเราไม่สามารถที่จะช่วยให้เขาเกิดความสะดวกสบายแล้ว เขาก็ไม่ได้อยากได้สินค้าของเรานะครับ เพราะฉะนั้นการที่ เราให้ความสำคัญกับพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยจึงเป็นการเน้นให้เห็นว่าลูกค้าของเราส่วนใหญ่ที่เรากำลังจะพุ่งประเด็นไปที่การขายสินค้าหรือบริการก็ดีเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับการบริโภคหรือเขาเป็นลูกค้าจริงๆของเราหรือไม่นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดกันในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคซึ่งเป็นตอนที่ 3 แล้วนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมารู้จักกับตลาดแล้วก็ลูกค้ากันบ้างจากเมื่อคราวที่แล้วนะครับที่เราได้บ่งบอกไปเรื่องของ การกระตุ้นการตัดสินใจซื้อหรือ black box หรือกล่องดำในเรื่องของการตัดสินใจซื้อไปแล้ว วันนี้นะครับเรามาพูดถึงการตลาดและลูกค้าบ้างว่า มีความสำคัญอย่างไรแล้วในฐานะที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเราสามารถที่จะ จำกัดหรือแบ่งประเภทของกลุ่มลูกค้าหรือตลาดออกได้เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องรู้จักตลาดก่อนรู้จักลูกค้าคำว่าตลาดและลูกค้าในที่นี้หมายถึงเราต้องรู้ว่าใครที่เป็นกลุ่มที่ใช้ สินค้า ของเรา ตอนนี้เราพูดถึง ธุรกิจอาหารใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาโฟกัสที่ว่าสมมติว่าเรามีความคิดว่าเราจะผลิตอาหารแช่แข็งหรือ frozen พวกอาหารแช่แข็งอย่างเงี้ย เราต้องรู้ว่าเอ๊ะแล้วกลุ่มผู้บริโภคของเราที่เราจะนำมาใช้เนี่ยเขาเป็นใคร ใครที่มี ส่วนร่วมในการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามากที่สุด ใครที่มี ความสามารถในการซื้อสินค้าของเรามากที่สุด สินค้าของเรา ไม่ได้สามารถตอบโจทย์ทุกคนได้ก็จริง แต่ใครส่วนใหญ่ที่เราหวังว่าเขาจะเป็นคนซื้อสินค้าของเรานั้น สามารถที่จะใช้สินค้าและบริการของเรา นี่ต่างหากก็คือความหมายของตลาดแล้วก็ลูกค้า เรารู้จักตลาดต้องรู้จักอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องของตรงนี้ 1. เราต้องรู้ว่าตลาดคือกลุ่มของลูกค้าที่มีพฤติกรรมคล้ายๆกัน เห็นไหมฮะ เช่น ลูกค้าที่นิยมซื้อสินค้าและปริมาณ บริการปริมาณการซื้อสินค้าในกลุ่มและลักษณะเดียวกัน จึงจัดราคาลดสินค้าในกลุ่มประเภทนี้ ผู้ประกอบการต้องทราบว่า 1. ใครคือลูกค้า 2. ตลาดอยู่ตรงไหน และ 3. กลุ่มลูกค้ามีพฤติกรรมการซื้อหรือวัตถุประสงค์การซื้ออย่างไร ตรงนี้เนี่ยทำให้เราเห็นเลยว่า เมื่อเราจัดหรือเราทำสินค้าโดยเฉพาะธุรกิจอาหารขึ้นมาเนี่ยเราต้องตอบได้ว่าใครที่จะมาใช้สินค้าธุรกิจอาหารของเรา คือหลักการอันนี้มันเป็นหลักการง่ายๆเกี่ยวกับบริหารธุรกิจทั่วๆไปเลยว่าเมื่อเราทำสินค้าออกมาแล้วหนึ่งอย่างเนี่ยใครที่ มีความต้องการอยากที่จะใช้สินค้าของเรา เราต้องรู้แล้วลูกค้าคือใครตลาดของเราคือกลุ่มไหนกลุ่มคนประเภทไหนและกลุ่มลูกค้าเนี่ยเขาซื้อของเราไปเนี่ยอันนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาซื้อของเราไปแล้วเขาตอบโจทย์ในเรื่องของ ชีวิตประจำวันของเขาได้ด้วยหรือไม่อย่างนี้เป็นต้น นะฮะนี่คือลักษณะของตลาดว่าเราต้องรู้จักตลาดให้ดีก่อนเป็นสิ่งแรกไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็แล้วแต่จะเป็นสินค้าบริการอาหาร เครื่องใช้ ขนม หรือวัตถุดิบหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราต้องรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ถูกทำขึ้นมาเพื่อใครแล้วใครเป็นคนใช้สินค้าของเรานะฮะเป็นต้น เราต้องแยกให้ออกระหว่างคำว่าลูกค้ากับผู้บริโภคหลายๆธุรกิจอันนี้ขอพูดในภาพรวมก่อนนะฮะหลายๆธุรกิจเนี่ยมักที่จะรวมกันระหว่างลูกค้ากับผู้บริโภคว่าก็เรียกรวมกันไปว่า ลูกค้าละกันนะฮะก็ไม่ผิดเพียงแต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจที่แท้จริงหรือว่าเป็นธุรกิจที่เราต้องการประสบความสำเร็จหรือเป็นธุรกิจที่เราต้องการที่จะโฟกัสลงไปในเรื่องของจำนวนแล้วก็ยอดขายเนี่ยเราต้องแยกให้ออกว่าจริงๆแล้วคำว่าลูกค้ากับผู้บริโภคเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีสิ่งแตกต่างกันนิดหนึ่งก็คือว่าคำว่าลูกค้าเนี่ย เราจะจำกัดความไว้ที่ว่า คนซื้อณเวลานั้นใครก็ได้ที่ควัก กระเป๋าแล้วจ่ายสตังค์เราณเวลานั้นเราเรียกลูกค้าหมด แต่ ผู้บริโภคคือคนใช้คนสุดท้าย พอมาถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนอาจจะงงเดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างสมมุติว่า เราต้องการเราไป ซื้อเอาง่ายๆห้างสรรพสินค้าเราไปที่ชั้นฟู้ดอาหารฟู้ดต่างๆเราไปซื้ออาหารแช่แข็ง แต่เราเนี่ยไม่ได้ทานอาหารแช่แข็งนั้น แต่ตอนที่เราซื้อเราจ่ายตังค์ให้กับ พนักงานเก็บสตางค์นั้นตรงนั้นเราเรียกตัวเราว่าลูกค้าแล้ว แต่ผู้บริโภคคนสุดท้ายก็คือใครเป็นผู้ที่รับประทานอาหารแช่แข็งอันนั้นหรือ Frozen Food อันนั้น นี่คือผู้บริโภคคนสุดท้ายเพราะฉะนั้น เมื่อรู้ตรงนี้เห็นไหมฮะจับประเด็นให้ดีนะครับว่าถ้าเป็นธุรกิจเนี่ย คุณจะตัดสิน คุณจะทำอะไร ถ้าคุณต้องขาย คุณจะให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อหรือผู้บริโภคตัดสินใจซื้อแน่นอนมันก็ต้องเป็นลูกค้าเพราะลูกค้าคือคนที่จ่ายเงินเราณ วินาทีนั้นลูกค้าคือคนที่ควักสตังค์จ่ายเราณในเวลาทีนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจึงทำให้ สินค้าของเราเกิดกลยุทธ์ทางการตลาดต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น 4P อย่างที่เราเคยเรียนไปแล้วโดยเฉพาะในเรื่องของตัวโปรโมชั่นเราก็ใช้การส่งเสริมการตลาดต่างๆนานามากมายโดยเฉพาะเซลล์โปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นลดแลกแจกแถมคูปองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ใช้มันอยู่จนทุกวันนี้นะฮะส่วนผู้บริโภคนั้นเราไปดูปลายทางว่าผู้บริโภค ชอบในสินค้าของเราไหมก็มีบางธุรกิจนะฮะหรือธุรกิจอาหารบางประเภทเนี่ยที่นับผู้บริโภคคนสุดท้ายแต่ บางส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะวัดผลจากคนที่เป็นลูกค้านะง่ายกว่าเพราะลูกค้า 1 ลูกค้าอาจจะแปรสภาพเป็นผู้บริโภคก็ได้ หรือลูกค้าอาจจะไม่ใช่ผู้บริโภคก็ได้เพราะฉะนั้นเรามักที่จะให้คำจำกัดความของลูกค้าว่า คนนั้นที่ซื้อเนี่ยเราจะให้ความสำคัญตรงนั้นเป็นส่วนมากเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องดูให้ดีนะคะว่าเราจูงใจใครเราอยากที่จะจูงใจใครแล้วก็เสริมให้ใครตัดสินใจซื้อนะครับตรงนี้ เราต้องตอบให้ได้ว่าลูกค้าต้องการอะไร ผู้บริโภคต้องการอะไร ตรงนี้เห็นไหมฮะมันจะมีความสวนทางกันเล็กน้อยตรงที่ว่าลูกค้าต้องการ ให้ลองจินตนาการว่าการที่คนเราถ้าเป็นลูกค้านะฮะการที่คนเราจะตัดสินใจซื้อสินค้าดูอย่างเมื่อคราวที่ผ่านมาในเรื่องของทฤษฎีทางด้านอุปสงค์อุปทานก็ได้ว่าลูกค้าจะตัดสินใจซื้อสินค้าเนี่ยเขาตัดสินใจซื้อสินค้าจาก 1. ปัจจัยที่ทำให้เขาตัดสินใจซื้ออันดับแรกคือราคาก่อน เห็นไหมฮะราคาของตัวสินค้าเอง สินค้าราคาสินค้าที่ทดแทนกันแต่ ถ้าเป็นผู้บริโภคเนี่ย เขาต้องการอะไรเขาต้องการความสะดวกเขาต้องการความสบายเขาต้องการรสชาติอาหารที่อร่อยใช่ไหม แต่อย่าลืมว่าในธุรกิจเนี่ยถ้าเราจะไปเก็บผู้บริโภคทุกคนมาซึ่งเราไม่รู้ได้เลยว่าใครคือผู้บริโภคธุรกิจจึงจำเป็นที่จะต้องเจาะไปที่ลูกค้าต้องการอะไรเป็นสำคัญ นะฮะเพราะนั้นเราต้องตอบให้ดีแต่เราก็ไม่ได้ทิ้งผู้บริโภคนะ เราก็ไม่สามารถที่จะทิ้งคนที่เรียกว่าผู้บริโภคให้หายไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้เราจะต้อง ควบคู่กันไปว่าอ่ะถ้าสินค้ามีราคาแบบนี้แล้วผู้บริโภคสามารถที่จะชอบสินค้าของเราได้ไหมเราต้องมีการวัดผลเราจึงมีหน่วยงานก็คือในเรื่องของการวิจัยตลาดขึ้นมาว่าถ้าเราวิจัยตลาดแล้วเราจะทำยังไงต่อให้ลูกค้าพึงพอใจเรามากที่สุดในเรื่องของการใช้ สินค้าโดยเฉพาะเรื่องอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะฮะลูกค้าผู้บริโภคเองต้องการความอร่อยแน่นอนต้องการความสะดวกความรวดเร็วทำยังไงถึงจะอร่อยด้วยสะดวกด้วยรวดเร็วด้วยอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องไม่ลืมว่าลูกค้าก็ต้องมีปัจจัยในเรื่องของราคาเข้ามาในการตัดสินใจซื้อด้วยนะฮะนี่ก็คือ คำว่าลูกค้ากับผู้บริโภคนะฮะทีนี้มาดูเรื่องการส่วนแบ่งทางการตลาดหรือ Market Share กันบ้างนะฮะ อันดับแรกเลยกิจการต้องรู้ว่า Market Share ของตนเองอยู่ตรงไหนแล้วต้องรู้เสมอด้วยว่า Market Share ที่เราได้เนี่ยเราได้เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของการตลาดอาจจะคิดเป็นในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละก็ได้ นะฮะนี่คือง่ายๆก่อนแต่เรามักมีความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับส่วนแบ่งทางการตลาด ส่วนแบ่งทางการตลาดหรือ Market Share เนี่ยเรามักมีความเชื่อว่า นะผิดข้อแรกก็คือเราเชื่อว่าส่วนแบ่งยิ่งมากจะยิ่งดีส่วนแบ่ง เราเชื่อว่าสินค้าของเราดีกว่าคู่แข่งและเราก็เชื่อว่าเม็ดเงินที่ได้จากการขายหรือรายรับรวมนั้นสามารถแสดงส่วนแบ่งทางการตลาดที่เหมาะสมแล้วสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ถือกับผิดซะทีเดียวแต่เราอย่าให้ใช้คำว่าเราอย่าไปหลง เกี่ยวกับสิ่งที่มีเหล่านี้ดีกว่าเช่น เราเชื่อว่าส่วนแบ่งทางการตลาดมากจะดีอันนี้ก็ไม่ผิดแต่อย่าลืมว่าถ้าส่วนแบ่งทางการตลาดเรามากหมายถึงว่าเรามีลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ยที่ใช้สินค้าเราเยอะเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องควบคุมและดูแล เขาเรียกว่า ลูกค้าของเราให้ ดีอยู่เสมอกิจการของเราสามารถทำได้หรือไม่ ถ้ากิจการของเราสามารถทำได้ โอเคเรารอด แต่โดยมากแล้วเนี่ยธุรกิจเนี่ย ถ้าเกิดเรามันเหมือนกับการแบ่งตลาดใหญ่เกินไป ถ้าเกิดตลาดเราใหญ่เกินไปเราไม่สามารถ ควบคุม ผู้บริโภคได้เนี่ยจะทำให้แทนที่ผู้บริโภคจะรักเรา กลับกลายเป็นว่าเอ้าเราตอบโจทย์ผู้บริโภคไม่ได้เลย อย่างนี้เป็นต้นเราดูแลลูกค้าเราได้ไม่ทั่วถึงหรือเราเชื่อว่าสินค้าของเราดีกับคู่แข่งอันนี้ยิ่งเป็นผิดใหญ่เลยธุรกิจใดก็แล้วแต่ที่เชื่อว่าสินค้าดีกว่าคู่แข่ง ธุรกิจนั้นไม่ก้าวหน้าแน่นอน เพราะเราจะต้องมีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เราสามารถพัฒนาได้ คู่แข่งเขาก็พัฒนาได้ คู่แข่งพัฒนาเราอยู่ที่เดิมอย่างนี้เราไม่ได้ เพราะเราเชื่อว่าอ๋อสินค้าเราเจ๋งอยู่แล้ว สินค้าเราดีอยู่แล้วนะฮะ หรือเราเชื่อว่าเม็ดเงินที่ได้จากการขายหรือรายรับรวมเนี้ยสามารถแสดงส่วนแบ่งทางการตลาดที่เหมาะสม อันนี้ก็อย่าไปหลงระเริงกับจำนวนเงินที่เราได้ว่าเออรายรับรวมของเราเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยแหละตลาดของเราอยู่ตรงนี้แหละ เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว เราแค่ครองตลาดส่วนนี้ให้ดี คือก็ไม่ผิด100%แต่ธุรกิจของเราก็จะย่ำอยู่กับที่ ธุรกิจมันคือการต้องเติบโตไปเรื่อยๆ เราต้องอาศัยการเติบโตอาศัย แรงผลักดันจากลูกค้าในส่วนอื่น ๆ ที่จะทำให้สินค้าของเรานั้นพัฒนาได้ไปอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ Market Share เนี่ยเราจึงจำเป็นจะต้องมาตรวจสอบกันเสมอ ๆ โดยเฉพาะในสินค้าประเภทธุรกิจอาหารเนี่ยในอาหารปัจจุบันเนี่ยคำว่าอาหารเนี่ยลูกค้าส่วนมากเดี๋ยวนี้น่ะเรารวมกันไปหมด ไม่ว่าจะเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือว่าอาหารสำรับหลักหรืออะไรก็แล้วแต่ มันถูกรวม Market Share กันไปหมดเลย มันถูกรวมอยู่ในตลาด mass เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นท่านที่จะทำธุรกิจอาหารแล้วต้องการที่จะแบ่ง Market Share ออกมาเนี่ยท่านจะต้องมีความเข้าใจก่อนว่า Market Share ของธุรกิจอาหารในประเทศไทยของเราเนี่ยมีลักษณะมากน้อยแค่ไหน มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ที่จะแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดนี้ออกมา เพราะอย่าลืมว่าเรายังคงและยิ่งกระแสในเรื่องของการปรุงอาหารทานเอง อย่างเงี้ยกำลังเริ่มกลับมา come back เนี่ย come back to the basic เนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่วางแผนอะไรลงไปเกี่ยวกับเรื่องของส่วนแบ่งทางการตลาดหรือ Market Share เนี่ยเราจะต้องมีความ รัดกุมมากที่สุด หลาย ๆ ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจอาหารเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราคิดว่าเราวางแผนดีแล้วเป็นธุรกิจอาหารที่เติบโตก็พังทลายก็มี เพราะว่าเรามองว่าmarket share เราอยู่กับที่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องพัฒนาสิ่งต่างๆดังต่อไปนี้แล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องของ market share เนี่ยเราก็จะต้องดูให้ดีว่า มีลักษณะความเป็นมาอย่างไร แล้วก็รักษา keep ส่วนที่ดีที่สุดเดี๋ยวนี้การทำธุรกิจไม่ต้องใหญ่มากแต่ keep สิ่งที่เก็บรักษาสิ่งที่ เป็นจุดแข็งของเราเอาไว้ให้ดีที่สุดแค่นี้ก็จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเดินไปได้